นี่ครับ พี่น้องทุกคนนะครับ ผมจะพามาชมกันเลยนะครับ เพราะว่าผมอยู่ในป่านะครับ ยุงก็เยอะนะครับ ฤดูนี้เป็นฤดูฝนนะครับ ผมจะพามาดูต้นกรวยป่านะครับ ว่าลักษณะใบต้นเขาเป็นอย่างไรนะครับ และการหน้าที่ทำงานของเขามีทำงานอย่างไรบ้างนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับคือต้นกรวยป่านะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม นี่คือต้นกรวยป่านะครับ นี่ใบของต้นกรวยป่า <coughs> เราจับดูข้างหน้าจะเป็น มันๆนะครับ มันเล็กน้อยนะครับ ไม่เยอะ พอเราพลิกมาด้านนี้นี่ครับ ใบ เวลาเราจับดูในรูปดูมันจะเป็นขนกำมะหยี่เล็กๆนะครับ นุ่มๆนะครับ เล็กน้อยนะครับ นี่นะครับ โอ้โห กล้องผมโฟกัสมันไปไหนหายไปไหน ถ่ายตอนเย็นนะครับ ตะวันใกล้จะตกดิน มาดูต้นของเขากันเลยนะครับ นี่นะครับ นี่คือเปลือกต้นของเขานะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูชัดๆนะครับ ทำไมผมอธิบายเป็นภาษา กลางบ้าง เว้าภาษาอีสานบ้าง เพราะว่า บางเทื่อคนภาคอื่นเพิ่นก็มาเบิ่งคลิปเฮาคือกันนะครับ โดยความเข้าใจเนาะครับเนาะ นี่นะครับคือต้นกรวยป่า นี่แหละครับ หน้าที่ของเขาและการทำงานของเขามีอะไรบ้างนะครับ เป็นยาทั้งต้นเลยนะครับ ทั้งยอดนะครับ ทั้งใบนะครับ หน้าที่ของเขาคือหนึ่งนะครับ การทำงานของเขาคือหนึ่งนะครับ ช่วยบำรุงตับนะครับ สอง ช่วยบำรุงธาตุนะครับ สาม บำรุงโลหิต สี่ บำรุงกำลัง ห้า ช่วยขับผายลมนะครับ หก สมานแผลนะครับ ภายในร่างกายของเรานี่นะครับ เจ็ด แก้ ปวดเบ่งนะครับ ปวดเบ่งนี่คืออาการของ ท้องเรานั่นแหละครับ ที่เวลามันปวดมันเจ็บแล้วมันจะเกร็งๆนะครับ นั่นแหละครับ แก้เสมหะเป็นพิษนะครับ ผู้ใดเป็นข้อเหนียวๆนะครับ ข้อเหนียวข้อหยังเอาไปต้มกินนะครับ เป็นข้อเหนียว แก้ริดสีดวงจมูกและริดสีดวงทวารนะครับ ถ้าใครเป็นริดสีดวงทวารเข้าป่าไปนะครับ หนึ่งกำมือของเรานะครับ หนึ่งกำมือของเราเอาไปสับก็ได้นะครับ แล้วก็ไปต้มกินนะครับ อาการจะดีขึ้นทันทีนะครับ นี่คือสรรพคุณของ ต้นกรวยป่าและหน้าที่ทำงานของต้นกรวยป่านะครับ เป็นสมุนไพรทั้งรากและใบของเขานะครับ ใบของเขาคือสามารถเอาไปหั่น เป็นเส้นเล็กๆนะครับ ผสมกับใบบัวนะครับ ใบหนาด ดอกปีบ ดอกลำโพงนะครับ กาสลักนะครับ เอามาดูดนะครับ เอามาสูบพูดง่ายๆนะครับ ดูดเหมือนดูดบุหรี่อะ สูบคือยาสูบนะครับ พันใส่ใบตองกล้วยสูบ เช้าม้วนหนึ่งยามมื้อแลงม้วนหนึ่งนะครับ ติดต่อกัน สามสี่ เดือนก็หาย นะครับ เพราะว่าเป็นสรรพคุณที่ดีมากนะครับ ผมก็อยู่ในป่านี่ครับ โอ้ย สมุนไพรหลายครับพี่น้อง จะแม่นมันหลายอีกมากมายหลายครับพี่น้อง คันรู้จักวิธีการใช้นะครับ คันคลิปของผมนี่ดี คิดว่ามันมีประโยชน์กะ แชร์ไปเป็นวิทยาทานเด้อครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเด้อครับเด้อ เพราะว่า ทางหน้านี่ผมสิได้ทำคลิปต่อไปครับ กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่มาเบิ่งคลิปผมเด้อครับเด้อ เอาละครับ คลิปนี้ผมฝากไว้ส่ำนี้เด้อ บ่เข้าใจจั่งใดจั่งคอม เอ่อ คอมเมนต์มาถามเด้อครับเด้อ คอมเมนต์มาเด้อ เว้าผิดเว้าถูกผมก็ได้ยุ่งหลาย เอากราบสวัสดีครับพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงครับ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรงครับ